กราบสวัสดีค่ะ กับสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของแรงซีซั่นที่ 16 นะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะอย่าบอกนะว่าไปปิดเพลง อันนี้คือรีบๆอัดด้วยนะ โอเคครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ต้องเอาใกล้ๆหูฟัง ก็สรุปผลประจำซีซั่นนะครับเนาะ <gasps> ดังพอไหมว่าเสียง สรุปผลประจำซีซั่นเนาะก็ผม จบอยู่ที่ มังกร 37 ดาวเนาะซีซั่นที่แล้วได้ 45 แต่ว่าซีซั่นนี้มันติดสอบนสทแล้วก็เรียนเยอะด้วยก็เลยทำให้ดาวมันก็ได้น้อยกว่าเดิมนั่นเองเนาะ แล้วก็ เซอร์วายนี่คือความภูมิใจครับเนาะ ขึ้นยูนิคอลเป็นครั้งแรกของชีวิตนะครับเพิ่งเสมอเมื่อกี้อะถ้าเมื่อกี้แพ้ขึ้นมานี่คือจบเลยนะคือดาวตันเลยนะต้องขอบคุณเพื่อนที่เขามาเล่นมากเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็เพื่อนๆของผมเนาะ คนนี้เขาชื่อพาคุกกี้นะสมัยก่อนนะใครไม่รู้ เขาเปลี่ยนเนาะ ให้คร่าวๆ แล้วก็55เนาะผมไม่ได้ไต่มาประมาณเกือบ3สัปดาห์ก็คือเกือบ6วันเนาะ ก็เลยตกจากอันดับ600กว่าๆล่วงมาประมาณอันดับ800เนาะ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับผมนะขึ้นมาได้ขนาดนี้เนาะ ตัวละครครับเนาะ ผมขึ้นมาได้อันดับที่89คือเมื่อวานนะใครไม่รู้นะผมอะ โดนพ่อเรียกใช้งานก็เลยตัดสินใจ ปล่อยเซอร์ซะเลยเนาะปล่อยให้เซอร์เขาออกประตูไปเลยเนาะ เชิงเหมือนฮันใจดีเลยอะอันนั้นก็เซอร์แล้วผมก็หยิบอูชางไปด้วยไงคะแนนก็เลยลดเนาะ ไม่อย่างนั้นก็น่าจะนั้นอยู่ คือไอช่วงแรงตี3นี่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่า อันดับผมจะลดไหมเพราะว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วแรงตี3เนี่ยผมว่า hunter เขาไม่น่าจะมาไต่กันแล้วนะ เพราะว่า เท่าที่ดูมานะท้ายซีซั่นอะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะถ้าเป็นกลางเป็นต้นซีซั่นอะไรเงี้ยห้องไวนะ ใครไม่รู้นะผมเคยมีประสบการณ์ตอนลงแรงตี3เนาะ งั้นจะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะมันจะมีแมตช์หนึ่งอะที่ผมลงไว้ตอนตี3เนาะไม่แน่ใจว่าอันบันทึกไหมนะแต่ ชนะนะครับเนาะช่วงประมาณ2สัปดาห์ก่อนเนาะผมเนี่ยนอนไม่หลับก็เลยตื่นมาเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นช่วง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่14แสดงว่าก่อนเดือน7เลยเนาะ เป็นช่วงวันที่6รู้สึกว่าเป็นด่านอันนั้นด้วย สวนสนุกทาแสงจันทร์นะไม่เป็นไร นี่6เดือน6เลยนะ ผมอัดไว้อยู่ ไม่มีนะสวนสนุกทาแสงจันทร์ อันนี้สวนสนุกไม่เกี่ยวไม่ใช่ รู้สึกว่าใส่ skin นี้ด้วย เสมอไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อันนี้ไงมันมีเวลาบอกอยู่เนาะถ้าใครไม่เห็น เดี๋ยวดูเช็คดูก่อนว่าผมมีเวลาดูตั้งไว้หรือเปล่า แต่ผมจำได้ว่าผมอัดไว้นะ นี่ไงครับเนาะนี่วันที่7เดือน7เนาะ ตอนช่วง ตี 5:56 เนาะแต่จริงๆก็คือ ถ้าเป็นเวลาไทยจะเร็วกว่า1ชั่วโมงเนาะก็คือตี 5:54เนาะ ผมนอนไม่หลับเนาะถ้าใครไม่รู้ถ้านอนไม่หลับก็คือไม่ต้องนอนก็ได้เนาะถ้าเป็นช่วงประมาณตี 3ตี 4ลุกขึ้นมาสะบัดตัวหน่อยแล้วก็อาจจะอาบน้ำซึ่งไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ เนาะ อันนี้เจออันนี้คือตี้ตอนตี 4นะถ้าใครไม่รู้สัปดาห์ก่อน perk ที่ผมใช้จะเป็น พังไม้ไวไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าพังไม้ไวกี่ขั้นเนาะเอาพังไม้ไวไปแล้วก็ตาแดงแล้วก็เปิด gate นะครับเนาะไม่ได้กดเปิดไว้เนาะ เซตที่เราเจอจะเป็นเซตตัวช่วย3เนาะเซตนี้ข้อดีคือแข็งเนาะ ข้อเสียถอดช้า จังหวะนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอาพังไม้ไวมาเนาะเพื่อจะได้ต่อกรได้หน่อยเนาะ เจอไปทางด้านนะคิกเก็ตเนาะ perk ก็เป็น39เนาะขี้เกียจกดเข้าไปดู เมื่อกี้มีการทำเครื่องช็อตด้วยนะ ตัดมาเจอเป็นเมอร์เซนเนาะ ตัวที่ผมแบนเป็นเซียนะครับเนาะ เอาเราแดดวืดนะครับเมื่อกี้น่าจะหมุนมุมกล้องไม่ทันเนาะ จากวันนี้ปัดไปโดนเนาะปาดซ้ายเพื่อหวังผล แล้วเขาตบผมเลยนะอันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าเขาวิ่งมาซับทำไมเนาะ ละจังหวะนี้ผมก็พังไม้ใจเย็นไปก่อนเนาะ ไม่ต้องรีบ อันนี้ก็เดินเบี่ยงเบี่ยงทั้งที่เขาวิ่งไปแล้วเนาะ เทคนิคเมื่อกี้เป็นเทคนิคเดินเบี่ยงเนาะมันจะช่วยเขานั่นเนาะ ผมบิงไปเก็บแผลก่อนเลยแล้วตีไม่โดนนะเมื่อกี้คือ เด๋อมากเลยคือดื้อมาก เอาละแล้วก็เรียกล่มมีแอบมุมหน่อยชาร์จไปแล้วตีไม่โดนเนาะ แล้วเขาตบมุมไม่ทันนะเมื่อกี้ โดนไป1แผลครับเนาะ เมอร์เซนเพิ่ง regroup กันเสร็จเนาะเครื่องเพนติเซียจะเสร็จแล้วเครื่อง ต้นเรือได้70เนาะหายใจไม่ทันไม่ใช่อะไร ค้างไม้รอเลยครับเนาะ stun ด้วยเนาะ เขาเปิดโหมดระเบิดเนาะมาเลย stun ใครไม่รู้ ระเบิดพลังนั่นแหละ บอลยัง cooldown อีกครับแต่ครับอย่างนี้ตรง เครื่องตอนนี้มันเตรียมแล้วนะ ผมตัดสินใจพาจะไปโซนข้างในห้องวีเลยเนาะมีห้องวีก็ต้องใช้คุ้มหน่อยเนาะ แอบกดเขานิดนึงครับเนาะ แต่เขาก็ขึ้นมาเก็บได้เนาะเพราะผมรู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ต้องจุดได้เครื่องนี้เพราะว่า ฟังจากเสียงเอาก็ได้เนาะถ้าเสียงดังอย่างเงี้ยคือเครื่องประมาณ85อัพเนาะอาจจะ9ประมาณ90เนาะ90ถึง99เนาะอุ้ยพิติเซียตัดสินใจไม่เก็บเลยนะ อันนี้คือ เขาตัดสินใจได้แข็งมากเลยนะคือไม่มาเก็บเครื่องเนาะถ้าเป็นแรงผมถ้าเป็นผมนี่คือผมมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือตีไปเลยครับแล้วติดเก้าอี้ครับเนาะดื้อมาก ผมจะขึ้นไปเบิ้ลข้างบนให้ได้เนาะ มาดูกันว่าผมจะเบิ้ลได้ไหมเนาะช้าถ่ายลงไปไม่โดนเนาะ เดี๋ยวเขาเมอร์เซนไม่ยอมเปิด dash ออกมาเนาะ เดี๋ยวไม่ได้แผลสักคนหนึ่งเนาะ ตีไปบอลไม่โดนด้วยนะ อันนี้คือโคตรใจเย็นคือที่ผมไม่ยอมวิ่งไปตีก็คือร้อยไทยหมดเนาะจะได้ลงห้อง VIP ไปเลย เมอร์เซนจะเปิด dash ออกไปได้ไหม กระดิ่งไปได้ครับเนาะ cancel การนั้นเนาะ โคตรกระตุกเลย <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะเขาแอบรออะรอเก็บเครื่องนะผมว่า ผมไม่รู้นะ <laughs> ก็ว่านึกว่าขู่ของเพติเซียเนาะแล้วก็จุดไปเรียบร้อยครับเครื่องนี้ เครื่องของอันนี้เทตัวกันครับเนาะมีการเทตัวเกิดขึ้นเนาะ มันกระตุกนะว่ามา เอาแล้วเขาใส่ใช้นาฬิกาเนาะคือมุมนี้ถ้าเขาไม่วิ่งข้ามหน้าต่างก็วิ่งมาทางนี้เนาะยังไงก็ต้องโดนแผลเนาะ โดนไปแล้วครับเนาะไทย5วิน่าจะไม่ทันนะผมว่าน่าได้เลิกของห้องวีคู่ ปาร์ตี้ห้องวีครับ ขอบคุณมันลอยมาแต่ไกลเลย <laughs> เครื่องตอนนี้เหลืออยู่เครื่องเดียวนะ อันนี้ผมรู้แหละเพติเซียเขาเรียกข้างบนเนาะเลยจะกดตีเนาะเผื่อเขากระโดดลงมา3เนาะ เขาวิ่งมาลงมาไวมากเลยนะต้นเรือนั่งนาน50นะถ้าใครไม่รู้โคตรวิ่งเร็วมากหมายถึงวิ่งลงมาช่วยเร็วมากเลยนะ นี้มาดูกันว่าผมจะเอาต้งเรือได้ไหม โอเคเขาบุ้งเละไปเนาะบุ้งเล็กเนาะพูดผิดไม่ใช่บุ้งเล็ก เมอร์เซนไปถอดเครื่องเนาะอันนี้ผมไม่เอาต้นเรือเพราะว่าเขามีนาฬิกานะ เอาละ ตีไปตีไม่โดนด้วยนะ เมอร์เซนหาของอยู่ใกล้ๆเนาะ เครื่องจะมีกำแพงพังตรงโน้นแล้วก็ ตรงทางด้านของฝั่ง โบสถ์เอ้ยเขาเรียกว่าฝั่งอะไรวะ ฝั่งพรมแดงแล้วก็สุสานเนาะ ต้นเรือไปถอดแล้วเนาะเครื่องเพิ่งเริ่มถอดเนาะ เครื่องตอนเร่งรู้สึกว่าจะใช้เวลาประมาณ60กว่าวิเนาะ ยังไงก็ช่วยยังไงก็ต้องช่วยเฟสที่2เนาะ แล้วก็ต้องบล็อกกันจนกว่าเครื่องจะเสร็จเนาะ ชาร์จลงไปเช็คครับเนาะ โดนด้วยนะประเด็น ก็งงมันก็ว่าโดนได้ไง เมอร์เซนวิ่งมาแล้วนะครับเนาะ อันนี้ผมก็ ยึกยือรอดูอยู่นะอันนี้ผมเนี่ยเห็นแล้วนะว่าเมอร์เซนเขาจะมาเนาะ เขาปล่อย dash เลยไหม ช่วยไม่ทันนะแล้วโดนเร่งเฟสด้วยนะครับ เห็นไหมฮะคือเขานั่งไปแค่30วิแล้วโดนช่วยทันทีเนาะแล้วไทยไม่มีด้วยครับเนาะ ยังไงเกมนี้ก็ จุดได้แค่2คนเนาะ ถ้าเขาช่วยทันเฟสเมื่อกี้ก็อาจจะนะไม่ได้รับประกันว่าจะรอดแต่อาจจะ เครื่องได้60แล้วเนาะผมเนี่ยจะชาร์จไปหาอีกแน่นอนเนาะ แต่ไม่ถึงนะระยะแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ขว้างไปไม่ถึงเครื่องเนาะเห็นไหม เขามีนาฬิกาแต่ผมมีบิงมาดูกันว่าใครมันจะแน่กว่ากันเนาะ บิงปะทะนาฬิกาเนาะ แล้วจังหวะนี้มุมนี้มันบีบมากเลยครับเนาะ แล้วก็ล้มในที่สุดเนาะ แล้วก็มันจะมีเกมหนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่เกมแรกที่ผมเล่นตี 5นะมีเกมหนึ่งสวนสนุกแต่ว่า ผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปมันน่าจะโดน delete ไม่ก็มันครบมันเลยวันไปแล้ว แต่จริงๆมันก็ไม่น่าจะเกิน30วันนะ ไซโฟนิกโซไปดูเนาะไปโซนๆหน่อยน่าจะมีแถวโบสถ์แหละเนาะ ถ้าใครไม่รู้ว่าทำไมผมเดิน ถ้าสำหรับใครไม่ที่ยัง ไม่คล่องนะแบบหาเซอร์คนสุดท้ายไม่เจอทำไมนะ คุณอาจจะต้องจำจุดเกิดของกล่องเนาะกล่องแดงอ่ะไอ้กล่องที่มันเอาไว้เปิดอ่ะ ตอนนี้รู้หลุมแล้วนะครับเนาะ เมื่อเส้นแตะฮิวไปเรื่อยๆเนาะ ไอ้นี่ก็เกือบไม่เห็นนะตอนแรก บิงในมือเนาะกับต้นเรือเนาะมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปเนาะเปิดแดดครับอ้าวเขาไม่ได้แดดเข้าโนฝั่งโน้นเนาะ ไม่มีเข็มแล้วด้วยนะยังไงก็แตกยังไงก็แตกสู้ขึ้น <laughs> กระดิ่งวืด วับคือหลุมเขาอยู่ฝั่งโน้นนะเหมือนเมอร์เซนจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะเขาเลยวิ่งมาเช็คหลุมตรงนี้นะ แต่ผมมารู้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเขารู้นะผมว่าเขาน่าจะลงหลุมได้นะ ไม่โดนเนาะบิงเก็บซะเลย มีบอลคริกเก็ตทิ้งไว้อยู่ด้วย ตีไม่โดนเนาะเป็นช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ดื้อมาก เนาะถ้าใครไม่รู้ บางทีชอบเรียกดื้อไง แล้วก็มุมนี้นะเอาหน้าไถกำแพงไปเนาะเซอร์เขาจะมีโอกาสที่วิ่งมาได้เนาะอันนี้เป็น trick สำหรับขาวดำเนาะ ตัวอื่นก็ใช้ได้แหละใช้ได้ทุกตัว เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่าเนาะไปกัน ครับเนาะก็ คร่าวๆนะครับ นี่ฮะนะนี่คือประจำซีซั่นของผมเนาะถือว่าเป็น win rate สำหรับไฮด้านะสำหรับผมจริงๆอ่ะตอนแรกผมขึ้นมังกรตอน นั้นรู้สึก win rate 77นะถ้าใครไม่รู้แล้วก็พอมันดาวที่24แพ้แบบแพ้จน win rate เหลือ50อ่ะตอนนี้ก็กู้ขึ้นมาได้ประมาณ61เนาะถ้าผมไต่จริงๆก็น่าจะได้สัก62 63เลยเนาะ ส่วนอันนี้นะถ้าใครไม่รู้ บอกไว้เลยก็คือช่วงแรกๆนะตอนถ้วยขั้นที่3ระดับที่3เนาะ win rate ตอนนั้นคือ70เลยนะแล้วก็มันก็แพ้ชนะแพ้ชนะไปเรื่อยๆตามเกณฑ์มันเนาะ แล้วก็คะแนนวูชางนะเอาจริงๆนะที่ผมเคยได้ขึ้นสูงที่สุดนะคือ 30 เนาะแบบประมาณ 33 ไต่ขึ้นด้วยตัวเองนะแล้วหลังจากนั้นก็คือปล่อยไง ประมาณวันอังคารวันพุธนี่แหละเนาะก็เลยเราไม่ได้ไต่ก็เลยปล่อยให้มันไหลลงมาเรื่อยๆจน ได้อันดับ 90 เนาะก็คือสัปดาห์แรกที่ไต่ได้ tier แหละ แล้วก็ ตอนนี้คือช่วงนี้ผมมาไต่เซอร์ประมาณสัปดาห์หนึ่งเลยเกือบประมาณเกือบ7วันเนาะ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้เนาะแต้มก็จะหล่นมาเนาะ ตอนแรกตราอันดับผมจะอยู่ 84 เนาะสูงแต่ที่เคยโชว์ให้เพื่อนๆเห็นก็จะประมาณ 50ไหม50ไหมก็ 40 นี่แหละเนาะ แล้วก็ อันนี้บันทึกเนาะ คลิปนี้น่าตั้งเป็น Goodbye Season เนาะ นี่ฮะเนาะ <laughs> เซอร์ล้วนๆเนาะฮันแทบไม่มี อันนี้ฝึกซ้อมก็ซ้อมทีมผมมีแข่งด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็ลงคือท้ายซีซั่นนะผมบอกเลยว่า14วันสุดท้ายนะ ก่อนละเลียถ้าเป็นไปได้ก็คือหาตี้คอสี่เนาะหาตี้ที่มันช่ำๆกันหน่อยเนาะ ตี้ที่ช่ำๆนี้ผมว่า ควรจะมีคนหนึ่งเล่นกองหน้าเป็นนะ เพราะว่ากองหน้าเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้แก้เกมเนาะ กองหน้าเป็นตัวที่เอาไว้แก้เกมได้อย่างดีเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ของวันนี้เนาะ เดี๋ยวขอย่อนี้ก่อน คือควรเซตที่ควรจะมีก็คือกองหน้าเนาะคนเล่นกองหน้าเป็นนี่ค่อนข้างจะดีเนาะแบกทีมได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้ชี้ชะตาเนาะ เอาไว้ชี้ชะตาทีมเลยเนาะ ถ้ากองหน้าเล่นดีก็เตรียมตัวชนะได้เลยเพราะว่า มันเป็นตัวถึงมันจะถอดช้าแต่มันแก้เกมได้ดีนะตัวนี้ เนาะอันนี้ก็เป็นเซตเนาะอันนี้ไม่มีกองหน้าเนาะพวกนั้นจะเล่นไม่เป็นถึงผมเนี่ยจะแต้ม 30,000 ก็จริงแต่ไอ้30ก็จริง300พะ 3,000 เลยลิ้นพันหมดละแต้ม 3,000 ก็จริงแต่ มันมุมแดดการตัดสินใจอะมุมชนอะไรแบบเนี้ยมันยังไม่ได้เนาะแล้วก็กองหน้าเนี่ยมันต้องเจอเพื่อนที่รู้งานด้วยนะอันนี้นี่ฮะนี่คือทีมที่มีคนคนหนึ่งเขาไม่รู้เป็นอะไรเนาะหยิบลัคกี้กายมาด้วยซึ่งก็งงเหมือนกันล้มไวด้วยนะ หาทีมที่มันตาที่มัน perfect perfect หน่อยได้ไหมวะ <laughs> หาไม่เจอ อัตราวันนี้เลยแล้วกันก็ได้นะ อันนี้ช่วงนั้นแพ้รัวๆเลยนะ ก็อีกเซตหนึ่งที่โหดเหมือนกันนะก็คือเซตตัวช่วย2เนาะ คือทีมถ้าเล่นตี้คอ4นะยังไงก็หาคนที่เล่นตัวช่วยได้สัก2คนเนาะ แล้วก็จากเท่าที่ดูมานะที่เล่นมาประมาณ 2-3 วันนี้นะตัวที่โกงมากเลยนะก็คือ Mechanic เนาะ เพราะว่า Mechanic เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่ายังไงถอด2คนอะพูดง่ายๆมันเป็นตัวที่เครื่องไวนะถ้าหันไม่แบนก็อันตรายเหมือนกันนะฮะเนาะ อีกตัวหนึ่งตัวถอดที่น่าเล่นก็เป็นนักโทษเนาะแต่ว่าแนะนำว่าเป็นด่านใหญ่นะมันถึงจะโกง นี่ฮะกองหน้าเห็นไหม เซตนี้จะเป็นเล่นตัวช่วย2ตัวถอด1เนาะ กะแล้วก็ อันนี้เป็นด่านสวนสนุกเนาะเขาแบนเป็นทางด้าน mechanic ด้วยผมก็เลยหยิบ นักโทษมาเพราะเนื่องจาก ด่านนี้มันเป็นด่านไกลเนาะ แล้วไม่มีตัวถอดนะมันเล่นคือมันจะถอดช้าเซตนี้เนาะ ผมก็เลยเอานักโทษมาเพราะว่ามันสามารถเชื่อมเครื่องกันได้แล้ว map กว้างเวลาเชื่อมเครื่องมันจะได้ประโยชน์มากกว่าเนาะ แล้วก็เซตนี้จริงๆนะอาจจะไม่แนะนำให้หยิบเป็นทางด้านพินเทสเนาะเปลี่ยนตัวนี้เป็นพินเทสเนาะ เพราะว่า map ใหญ่เรือ สวนสนุก แล้วก็ให้ดีก็เป็นด่าน นครไม่หลับไม่นอนเนาะ3ด่านนี้ควรจะมีพินเทสในทีมเนาะถ้าไม่โดนแบนเนาะยิ่งด่านสวนสนุกยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะมันเป็นด่านใหญ่ แล้วการที่เราจะเทรดตัวไปมาอย่างเงี้ยมันช้าเนาะ อาจจะโดนช่วยบีบช่วยเลยเฟดได้นะครับเนาะ ผมอยู่กับฮันไป175วิเนาะ135พูดผิด ก็ตัว จะบอกว่าสำหรับซีซั่นนี้จะมาอวยพรก็คงไม่ทันแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ สำหรับถ้าใครซีซั่นหน้าก็ให้ลืมเรื่องเก่าๆของซีซั่นนี้ไปแล้วก็พัฒนาฝีมือ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะซีซั่นหน้ายังมีอยู่เนาะไต่ๆกันไปเรื่อยๆเนาะสักวันก็ต้องขึ้น rank แน่นอนเนาะ rank มันขึ้นไม่ยากเนาะ แค่ฝึกนิดหน่อยก็ขึ้นได้แล้วเนาะ Hunter ก็เหมือนกันนะครับเนาะถ้าช่วงไหนที่รู้ว่าเล่นแล้วไม่ไหวก็เปลี่ยนไปเล่น Sur เนาะ เนี่ยเนาะเดี๋ยวดูก่อน เพื่อนมันทักว่า นั่นนะแต่เมื่อกี้ขึ้นแล้วนะผมเห็นนะ เนี่ยเนาะ จริงๆ win rate น่าจะสูงกว่านี้แหละแต่ว่าผมโซโล่ไปเรื่อยๆโซโล่ไปเรื่อยๆเนาะมันก็เลยตก แล้วก็ win rate ฮันนี่คือสูงที่สุดในประวัติการแล้วนะ ถ้าไม่นับซีซั่นนี้นะ ก็ขึ้นมาที่37ดาวเนาะ ได้ win rate ไป 67.2 เนาะ ส่วน win rate ขาวดำเนาะคือเล่นขาวดำเยอะมากเลยเนาะเกือบ400ตาเนาะ393เนาะ กาลาเทียเล่นไป5 Undead เล่นไป1บอลบอลเล่นไป1เนาะ Undead เล่น3แพ้1ชนะ1เสมอ1เนาะถ้าจะไม่ผิดบอลบอลเสมอ แล้วก็กาลาเทียชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2มั้ง แต่รู้สึกว่าแพ้ไม่1ก็2นี่แหละ แล้วก็แมรี่ก็เสมอไปประมาณ 2-3 ตาที่เหลือก็แพ้ ส่วนขาวดำก็ตามสภาพเลยเนาะก็คือครึ่งครึ่งไหม ไม่ครึ่งครึ่งเลยก็ชนะครึ่งแพ้ครึ่งอ่ะ เนาะ แต่ถ้าดูจาก win rate ก็คือมันจะมีเสมอด้วยเนาะเกมเสมอแบบนี้ แต่มาที่ฝั่งเซอร์นะครับเนาะ ตามสภาพเนาะผมก็เล่นตัว ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเล่นตัวนอก meta เนาะมีลูก้าที่เล่นคือลูก้าปรับใหม่มามันเป็นตัวถอดที่จุ ง่ายขึ้นนะ มันไม่ข้ามช้าคุณไงแม็กเนาะวิลเลจจะเป็นสุ ตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดจะเป็นเซียเนาะเพราะว่าเซียก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเนาะ จะพูดว่าถ้าคุณจะลงโซโล่นะตัวที่เล่นเล่นให้เป็นเลยนะ จะมีอยู่ 4-5 ตัวก็คือ Mercenary Princess Mechanic กองหน้าแล้วก็เซียเนาะ กองหน้าอาจจะไม่ต้องก็ได้นะเอาแค่ แม็กเซีย Princess Mercen ให้ได้4ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่าที่ทำไมถึงต้องฝึก เพราะว่าถ้าคุณลงโซโล่แล้วไม่มีคนหยิบตัวพวกนี้มาเช่นเมอร์เซนคุณต้องไปแทนเขาเนาะ ผมก็ถามว่าเคยเจอไหมคนที่เล่น rank แบบ ผมอยู่ไฮด้าก็ยังเจอนะบางคนที่ว่าทีมที่มันไม่ได้หยิบตัวช่วยมาเนาะ คือการที่ไม่หยิบตัวช่วยมาข้อดีคือเครื่องไวข้อเสียคือช่วยยาก เจอวูชางก็ยังช่วยไม่ได้คิดดูถ้าเป็นกาลาเทียบอลบอลก็คือไม่ต้องหวังเนาะ แล้วก็อันนี้เนาะ55เนาะอันนี้ win rate 100เลยเนาะ55เนาะก็ทางที่ดีนะคือคนที่ rank สูงๆฮันสูงๆนะให้เล่นฮันเลยก็จะดีมาก ส่วนเซอร์เนี่ยก็คือเป้าหมายคือออกสัก1ออกสัก2เนาะเซอร์อะถ้าเล่น55พยายามอย่าเก็บ4เดี๋ยวโดนเก็บ4เนาะส่วนฮันอะ พยายามเก็บ4ให้ได้เนาะ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับสั้นๆเนาะ อ๋อแล้วก็มีกรอบรูปด้วยนะแลกกันด้วยแล้วกันเนาะของสวยดี ประจำซีซั่นเนาะถือว่ามีไว้เป็นที่ระลึก ผมไม่ได้แล้วกันยูนิคอร์นไม่ชอบ แล้วก็มีกิจกรรมนี้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยไปทำอีกคลิปหนึ่งแยกแล้วกันนะ มันจะได้ไม่นานเนาะ แคปไปเลยครับเนาะ แคปไปดิ เอ้ามันบั๊ก <laughs> มันเครื่องมันช้าเนาะเพราะว่าผมเล่นมาสักพักแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่สำเร็จเป้าหมายในซีซั่นนี้นะครับ ผมเชื่อว่าซีซั่นหน้าเนี่ยไปได้แน่นอนครับเนาะตราบใดที่เกมยังไม่ปิดคุณก็มีโอกาสขึ้นเนาะ rank พวกนี้เนาะ tier อะไรก็เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ส่วนอันนี้ บอกไว้แล้วกันคือผมเนี่ยเคยติด tier มา2ตัวเนาะถ้าใครไม่รู้ก็คือ tier ขาวดำซึ่งตอนนี้ก็ติดอยู่แล้วก็ tier แม่งูเนาะอีกรหัสหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ติดแล้วเพราะไม่ได้ไต่เนาะ ใครที่ลงเซอร์ไม่ว่าจะเป็นลงเซอร์ลงฮันถ้าหัวร้อนก็ควรหยุดแล้วไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งเนาะหรือไม่ก็เปิด Facebook หรือว่าเปิด YouTube ดูเอาเลยแล้ว เปิด Facebook เปิด YouTube ทำอะไรก็ได้เนาะแต่อย่ามานั่งเล่นต่อเพราะว่า บางครั้งเนี่ยฝืนไปก็ ไม่มีประโยชน์เนาะ ถ้ารู้ว่าโซโล่มันไม่ชนะก็หาคู่หรือหาทีมมาเนาะ อย่าพยายามฝืนโซโล่อย่างเดียวไม่งั้น win rate คุณจะเละเนาะ ถ้าหาทีมไม่ได้ก็แบบมันจะมีกิลอยู่ในกลุ่มไอเดนก็หาเอาก็ได้นะครับเนาะกิลพวกนั้นก็มีคนเล่นอยู่เนาะ <coughs> แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วยนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ ระวังหวัดกันด้วยนะช่วงนี้ผมก็หวัดกินมาสักพักแล้วเหมือนกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ชาวเกม Identity V ทุกคนนะครับสู้ๆครับ เราชนะ <laughs> ไปแล้วครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ